สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำใบรับมัดจำค่าสินค้าจากลูกค้านะคะ โดยในวันที่ 14 มกรานะคะ เราได้รับมัดจำสินค้าจากบริษัทโจตันจำกัดนะคะ เป็นจำนวนเงิน 5,000 บาท โดยที่เราเข้าไปที่ระบบขายนะคะ กดเข้าไปที่ใบมัดจำค่ะ กดที่เพิ่ม วันที่ของเอกสารนะคะ จะเป็นวันที่ 14 มกราคม 2025 ชื่อของลูกค้านะคะ เลือกไปที่โจตันจำกัด รวมจำนวนเงินมัดจำทั้งหมดนะคะ 5,000 บาท โดยได้รับชำระเป็นเงินสดนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็กดบันทึกค่ะ กดเข้าไปที่ปุ่ม 3 ปุ่มทางด้านหลังนี้นะคะ กดพิมพ์ แล้วเราจะทำการสร้างไฟล์ PDF และอันนี้นะคะเราก็จะได้ใบมัดจำเพื่อที่จะส่งให้กับลูกค้าของเรานะคะ โจตันไทย ได้รับมัดจำเป็นจำนวนเงินที่รวมภาษีแล้วนะคะ ก็เป็นเงินทั้งหมด 5,350 บาทค่ะ